ความหลงในสงสารตอนที่18
ගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.
เมื่อรถบัสเล่นมาจอดหน้าอาคาร ยังเหลือเวลาประมาณ25นาทีก่อนจะถึงเพล ที่สนามหญ้าหลังโบสถ์พระมหาฉลองกำลังสอนบรรดานักเรียนชาวพุทธใหม่ให้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณ ท่านพูดภาษาฮินดีคล่อง จึงสามารถสื่อสารกับพวกเด็กๆได้ แสงแดดยามใกล้เที่ยง ช่วยลดความหนาวเหน็บให้กับพวกเด็กๆซึ่งหลายคนไม่ได้ใส่เสื้อ ความยากจนทำให้พวกเขาไม่มีแม้เสื้อที่จะใส่กันความร้อนหนาวของอากาศ ส่วนคนที่มีเสื้อใส่ก็เป็นเสื้อเก่าและขาดกระรุ่งกระริ่ง พระมหาฉลองเคยให้เงินพวกเขาไปซื้อเสื้อผ้า แต่พวกเขากลับนำไปซื้ออาหารกิน ที่ต้องทำเช่นนั้นก็เพราะความทุกข์ที่เกิดจากความหิวโหย มีกำลังแรงมากกว่าความทุกข์ที่เกิดจากความหนาวเหน็บนั่นเอง นายไกรูกับนายทุกโขยังคงตั้งหน้าตั้งตาตัดหญ้าอยู่ เวลาผ่านไป2 ชั่วโมง นายทุกโขตัดหญ้าไปได้ไม่เท่าไหร่ ผิดกับบิดาซึ่งตัดไปได้หลายวาแล้ว นายทุกโขคงเสียเวลาไปกับการขยับก้อนอิฐที่เขาใช้เป็นที่พาดลูกอัณฑะ จึงทำให้งานไม่เดินเท่าที่ควร ท่านพระครูรู้สึกประทับใจภาพที่รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา กำลังสอนเด็กนักเรียน ซึ่งแต่ละคนตัวดำเมี่ยม เสื้อผ้าก็ดูเก่าขมุกขมมและสกปรก เหมือนกับว่าไม่เคยได้รับการซักเลยตั้งแต่ใส่มา ความที่รักเด็กและเคยสอนเด็กๆมาก่อน จึงเดินเข้าไปหาเพื่อจะดูวิธีการสอนของภิกษุหนุ่มนมัตเตพันเต พวกเด็กๆเปล่งเสียงแสดงความเคารพ แล้วก้มลงกราบอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยที่พระมหาฉลองยังมิทันได้สั่งคำว่านมัตเตพันเต แปลว่านมัสการพระคุณเจ้า หลวงพ่อยังไม่ฉันเพลนะครับ พระมหาฉลองถามท่านพระครู เขากำลังเตรียมกันอยู่ ผมก็เลยถือโอกาสมาทัศนศึกษา คืออยากมาดูวิธีการสอนของท่าน ท่านสอนดีมาก เด็กๆดูตั้งใจเรียน กิริยามารยาทก็เรียบร้อย ผมอยากให้ครูไทยมาดูวิธีการสอนจากท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงพูดอย่างรู้สึกห่วงใยเด็กไทย เพราะพวกเขาขาดระเบียบวินัย และกำลังจะละทิ้งขนบธรรมเนียมอันดีงาม ที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา ไปหาส่วนที่ไม่ดีของขนบธรรมเนียมประเพณีตะวันตก คือรับส่วนที่เป็นขยะของตะวันตกมา ส่วนดีๆกลับไม่รับเอามา เพราะขาดปัญญาที่จะแยกแยะว่าอะไรดี อะไรไม่ดี ไม่เฉพาะเด็กไทยเท่านั้น แม้เด็กและเยาวชนในประเทศแถบเอเชีย ก็กำลังจะละทิ้งของดีที่ตนมี ไปรับขยะมาแทนที่ เด็กพวกนี้เป็นผลพวงมาจากการแบ่งชั้นวรรณะในสังคม เป็นพวกนอกวรรณะครับหลวงพ่อ รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยากล่าวถึงสถานภาพของพวกเด็กๆ หมายความว่าอย่างไรครับ ท่านพระครูต้องการคำอธิบาย ก็หมายความว่าสังคมอินเดียแบ่งชนชั้นออกเป็นสี่วรรณะ ก็คือ พราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ ศูทร เขาถือว่าวรรณะพราหมณ์สูงสุด ส่วนวรรณะต่ำสุดก็คือศูทร แต่เด็กพวกนี้เป็นพวกนอกวรรณะ เพราะเกิดจากพ่อแม่ที่แต่งงานข้ามวรรณะกัน พวกนอกวรรณะเลยได้ชื่อว่าจันทาน ซึ่งแปลว่าต่ำช้าเลวทราม พวกจันทานส่วนใหญ่เกิดจากพ่อเป็นศูทรแม่เป็นพราหมณ์ ลูกก็เลยกลายเป็นจันทานไป แต่เดี๋ยวนี้เกิดวรรณะใหม่นะครับหลวงพ่อ คือวรรณะราชบุตร แปลว่าบุตรของพระราชา พวกจันทานเขาตั้งกันขึ้นมาเอง แต่ไม่เป็นที่ยอมรับของวรรณะอื่น เมืองแขกนี่แม้แต่หมาก็ยังมีวรรณะนะครับหลวงพ่อ อย่างที่วัดนี้เนี่ย นางราณีเนี่ยเป็นวรรณะพราหมณ์ เจ้าฮีโร่เป็นวรรณะศูทร ลูกออกมาเลยกลายเป็นจันทาน เพราะไม่มีวรรณะให้สังกัด ท่านเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสุนัขวัดไทยพุทธคยา ก็สังกัดวรรณะราชบุตรไงล่ะ ท่านพระครูหาทางออกให้ ราชบุตรเนี่ยเป็นวรรณะเถื่อนครับ ยังไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ พระมหาฉลองอธิบาย นึกชื่นชมในความมีปฏิภาณของเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ผมรู้สึกว่าท่านเป็นคนมีเมตตามากนะครับ คนขาดเมตตาจะทำงานอย่างนี้ไม่ได้ ท่านพระครูพูดอย่างชื่นชมในความเสียสละของพระธรรมทูตจากประเทศไทย ที่มาตั้งหลักปักฐานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศนี้ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ได้ชมตัวเองนะครับ เพราะผมมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาตั้งแต่เด็กๆ มาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ ผมก็เป็นที่พึ่งของพวกชาวพุทธใหม่ ขอประทานโทษนะครับ ที่ผมจะพูดตามภาษาชาวบ้านว่า ใครขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็วิ่งมาหาผม อย่างเจ้าไกรูที่นั่งตัดหญ้าอยู่นั่นน่ะ มีอยู่คืนหนึ่ง เมียแกถูกงูกัดแกอุ้มเมียวิ่งมาจากบ้านซึ่งอยู่ห่างจากวัดตั้ง2 กิโลอุ้มมาหาผม ปากก็พูดพร่ำว่าพันเต ปัตนีพันเตปัตนี แปลเป็นภาษาไทยว่าพระคุณเจ้า เมียผมพระคุณเจ้าเมียผม ดีที่ว่าเมียแกผอมถ้าอ้วนรับรองเจ้าไกรูแขนหักแน่ ท่านยังจำภาพที่บิดานายทุกขัวอุ้มภรรยามาให้ท่านรักษา ทำไมเขาไม่ไปหาหมอแล้วครับ ไม่มีเงิน เพราะถ้าไปหาหมอก็ต้องมีเงิน แต่มาหาผมถ้าผมรักษาให้ไม่ได้ อย่างน้อยก็จะได้เงินจากผมไปหาหมอ แล้วท่านทำอย่างไรล่ะ ผมก็เอาเชือกมารัดตรงเหนือแผลที่ถูกงูกัด แล้วใช้มีดแหลมๆเผาไฟฆ่าเชื้อโรค กรีดไปที่แผลให้เลือดออกพิษงูจะได้ออกมากับเลือด พวกแขกนี่อดทนมากนะครับหลวงพ่อ เมียนายไกรูแกคงเจ็บมากแต่ไม่ยอมร้องสักแอะเดียว ได้แต่กัดฟันแน่นแล้วก็สลบไปเลย เจ้าไกรูก็คิดว่าเมียตาย กอดศพเมียร้องไห้ใหญ่ผมก็ปลอบใจไปว่า ปัตนีของเธอยังไม่ตาย แล้วก็ให้เขาลองจับชีพจรดูเขาก็จับ เมื่อเห็นว่าชีพจรยังเต้นอยู่ก็หยุดร้องไห้ ผมก็ให้เขาอธิษฐานจิต ของพระบารมีหลวงพ่อเมตตาให้ช่วยแล้วก็ให้สวดพุทธคุณให้ได้108จบ ส่วนผมก็นำกิ่งโพที่เก็บมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์มาแช่น้ำให้คนไข้ดื่มตอนฟื้น คนที่มาพุทธคยา ไม่ว่าจะเป็นคนทิเบตคนเนปาลหรือคนศรีลังกาที่เป็นชาวพุทธเนี่ยหรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นพุทธ จะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ เวลาใบหรือกิ่งแห้งๆหล่นลงมาจากต้น เขาก็จะแย่งกันเก็บไปบูชา เมื่อมีคนไม่สบายไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงหรือคนโต ก็จะเอาใบหรือกิ่งโพมาแช่น้ำให้ดื่ม มีอยู่ครั้งหนึ่ง เด็กทิเบตแกตกตึกซึ่งสูงมาก พ่อแม่ก็อุ้มมาที่พระเจดีย์ทั้งที่ลูกสลบอยู่ เอากิ่งโพแช่น้ำกรอกปากลูกแล้วก็ช่วยกันสวด มันตระ แบบทิเบต พักใหญ่ๆเด็กก็ฟื้นลุกออกไปวิ่งเล่นได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นเรื่องอัศจรรย์มากครับหลวงพ่อ คนที่ไม่ได้ประสบก็คงจะไม่เชื่อ ตอนมาใหม่ๆเนี่ยผมก็ได้ยินคนเขาเล่าลือกัน ยังคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ พอประสบเข้าหลายๆครั้งก็เลยต้องเชื่อ แปลกนะครับ พระพุทธองค์ปรินิพพานไปตั้ง 2,528 ปีแล้ว ทำไมยังคงความศักดิ์สิทธิ์อยู่ เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆสำหรับผมไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกครับ เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนแสงจากดวงอาทิตย์ที่ให้ความร้อนและพลังงานแก่โลก แม้ดวงอาทิตย์จะอัสดงแล้ว ทว่าความร้อนและพลังงานก็ยังอยู่เช่นเดียวกับพระพุทธานุภาพ ซึ่งแม้พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่พระพุทธานุภาพก็ยังคงอยู่ ผู้มีปัญญาน้อมนำจิตให้เข้าถึงด้วยศรัทธา ก็ได้รับกระแสแห่งพระพุทธานุภาพได้ หลวงพ่อพูดอย่างนี้ทำให้ผมเข้าใจในพระพุทธานุภาพได้แจ่มแจ้งชัดขึ้นมากครับ คนที่เขาหายจากโรคต่างๆเพราะเขาศรัทธาในพระพุทธานุภาพนั่นเอง ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่ประการใด บางครั้งเนี่ยผมเคยถามตัวเองว่านี่เรางมงายไปหรือเปล่า จะเข้าข่ายศีลพัตตปรามาสหรือเปล่า พอได้ฟังหลวงพ่อพูดค่อยโล่งใจหน่อย คิดคิดไปก็น่าขำนะครับหลวงพ่อ ดินแดนชมพูทวีปแห่งนี้ได้ชื่อว่าดินแดนพุทธภูมิเพราะเป็นดินแดนที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มาอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์ พระพุทธศาสนาน่าจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ในดินแดนแห่งนี้ แต่ชาวพุทธที่อยู่ที่นี่กลับเป็นชาวพุทธใหม่แทน สมัยพุทธกาลโบราณมา ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะหลังพุทธกาลประมาณ500ปี พระพุทธศาสนาก็เริ่มเสื่อมลงและหมดไปจากอินเดีย ในปีพ.ศ. 1700 เนื่องจากศาสนาพราหมณ์ซึ่งเป็นศาสนาดั้งเดิมของดินแดนแห่งนี้ และมีมาก่อนพระพุทธศาสนา ได้รุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากอับแสงลงไปชั่วคราวในสมัยพุทธกาล นอกจากนี้ลัทธิฮินดูก็เกิดขึ้นและเจริญรุ่งเรืองจนศาสนาพราหมณ์ต้องรับเข้ามาอยู่ในสังกัด จากศาสนาพราหมณ์ก็กลายมาเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดู เพราะไม่ต้องการให้เป็นศาสนาพราหมณ์ศาสนาหนึ่งศาสนาฮินดูอีกศาสนาหนึ่ง ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ กษัตริย์อินเดียในยุคต่อมาไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อไม่มีศรัทธาก็ไม่ทรงอุปถัมภ์ค้ำชู นอกจากไม่อุปถัมภ์ค้ำชูแล้ว ยังพยายามทำลายล้างผลาญพระพุทธศาสนาให้หมดสิ้นไป จากดินแดนแห่งนี้ แล้วก็ทำได้สำเร็จ ถ้าหลวงพ่อสนใจเรื่องนี้หลังทำวัดเย็นนิมนต์ที่กุฏิผม ผมจะถวายความรู้ รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาเอื้อเฟื้อด้วยรู้สึกเคารพนับถือท่านพระครูทั้งที่เพิ่งจะรู้จักกัน ถ้าเช่นนั้น คืนนี้ผมขอเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับสมภารวัดป่ามะม่วง ถือโอกาสฝากเนื้อฝากตัว ผมมิบังอาจเป็นอาจารย์หลวงพ่อหรอกครับ หลวงพ่อปฏิบัติมามากกว่าผม ผมต้องขอเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อถึงจะถูก ดูเพียงภายนอกพระหนุ่มก็พอจะรู้ว่าท่านพระครูจะต้องเป็นพระนักปฏิบัติที่ผ่านการปฏิบัติมานาน อย่างน้อยๆก็ต้องบรรลุญาณ16แล้วไม่ต่ำกว่า1ครั้ง ผมอยากฟังท่านพูดเรื่องเด็กๆอีก เป็นอันว่าพวกเขาเป็นชาวพุทธใช่ไหมครับแล้วก็เป็นชาวพุทธใหม่ ครับหลวงพ่อ เขานับถือผมมาก บางครั้งผมก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครูทั้งหมด ท่านยังพูดไม่ทันจบสมภารวัดป่ามะม่วงก็สรุปว่า เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเขา ก็คงทำนองนั้นแหละครับ แต่คงจะไม่ถึง กับ เหมือนเพลงฝรั่งชื่อ You Mean Everything to Me หรอกนะครับ คงไม่ถึงขนาดนั้น ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าพูดติดตลก แม้จะไม่ค่อยสันทัดภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ แต่ท่านพระครูก็เข้าใจเพราะท่านใช้วรญาณจึงพูดขึ้นว่า แต่พวกเด็กๆเขาคิดนะครับว่าท่านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเขา หลวงพ่อทราบได้อย่างไรครับ ก็ผมสังเกตจากสายตาที่เขามองท่านอย่างเทิดทูนบูชา แล้วเขาก็เชื่อฟังท่าน ดูสิ เขานั่งนิ่งขณะที่ผมกำลังสนทนากับท่าน ไม่คุยหรือหยอกล้อกันให้เป็นที่รำคาญแต่ประการใด มารยาทดีเหลือเกิน ผมสอนพวกเขาว่าถ้าผู้ใหญ่คุยกันให้นั่งนิ่งๆห้ามคุยห้ามเล่นกันเขาก็เชื่อฟังดี เด็กพวกนี้สอนง่ายครับหลวงพ่อ เสียงระฆังเพลดังขึ้น พระมหาฉลองจึงบอกท่านพระครูว่า นิมนต์หลวงพ่อฉันเพลเถิดครับ คืนนี้ค่อยคุยกันต่อที่กุฏิผม โน่นครับอยู่ทางด้านโน้น ท่านชี้ไปที่กุฏิซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ แล้วท่านยังไม่ฉันเลยครับ ท่านพระครูถาม ผมก็กำลังจะไปเหมือนกัน ไม่รู้แม่ชีป่วนแกทำอาหารเสร็จหรือยัง อยู่ที่นี่เนี่ยต้องอาศัย ชีหุงข้าวให้ฉันครับ บิณฑบาตไม่ค่อยได้เพราะคนที่นี่ยากจน จะกินเองก็ยังไม่ค่อยจะพอ ที่ไหนจะแบ่งปันมาให้พระ ผมเคยออกบิณฑบาตเขาใส่อะไรมาหลวงพ่อทราบไหมครับ เขาใส่อะไรมาหรือครับ ขี้วัวแห้งครับ เขาแกล้งท่านหรือครับหรือว่าเขาอดอยากถึงกับต้องกินขี้วัว ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ ที่เขาใส่ขี้วัวแห้งก็เพื่อให้ผมนำมาเป็นเชื้อเพลิงหุงข้าว เขาจนมาก ไม่มีข้าวจะใส่บาตรก็เลยใส่ขี้วัวแห้งมาให้เป็นเชื้อเพลิง ตอนมาใหม่ๆผมก็นึกว่าเขาแกล้ง พออยู่นานๆไปจึงรู้ว่าเขามีศรัทธาแต่ไม่มีข้าวพอที่จะแบ่งปันให้ได้ ผิดกับบ้านเมืองเรา ถึงจะยากจนเพียงใด อย่างน้อยๆก็มีข้าวใส่บาตรให้พระสงฆ์องค์เจ้าได้ฉัน นิมนต์หลวงพ่อเถอะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเด็กไปกินข้าวที่บ้านแล้วกลับมาเรียนต่อในช่วงบ่าย ซึ่งผมจะมีขนมแจก ท่านพระครูคิดว่าท่านจะร่วมทำบุญซื้ออาหารและซื้อเสื้อผ้า แจกพวกเด็กๆเหล่านี้ ญาติโยมถวายปัจจัยท่านมาร่วม200,000เพื่อให้ท่าน มาทำบุญยังแดนพุทธภูมิ หลังเพล คณะผู้แสวงบุญก็เตรียมตัวไปพระเจดีย์เพื่อฟังพระมคุเทศ บรรยายเกี่ยวกับ พุทธประวัติต่อจากภาคเช้า แม่ชีป่วนซึ่งหมดภาระเรื่องทำอาหารเพลถวายพระแล้ว ขอติดตามไปฟังด้วย พอขึ้นรถก็ชวนคณะผู้แสวงบุญคุยด้วยการเล่าเรื่องราวต่างๆของตนให้ฟัง ฉันมาอยู่ที่นี่ได้2 ปีแล้ว มาตั้งแต่อายุ58อยู่ที่นี่มันมากฉันด่าแขกเป็นว่าเล่นเลย เคยเอาร่มฟาดหัวมันด้วย แล้วเขายอมเหรอครับ ผมหมายความว่าเขาไม่ไปแจ้งตำรวจเลยครับโยมแสงถาม มันไม่กล้ากับฉันหรอกแค่ได้ยินชื่อแม่ชีป่วนมันก็กลัวแล้ว ขนาดนั้นเลยหรือโยมพระทวัชยาว ท่านไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวท่านก็จะได้เห็น อย่าว่าแต่พวกแขกเลยขนาดพวกพระก็ยังกลัวฉันไม่เชื่อไปถามอาจารย์ฉลองสิ ท่านตั้งสมญาให้ฉันว่าแม่ชีปั่นป่วน ฉันชื่อป่วน แต่ท่านเติมปั่นให้อีกคำหนึ่ง ท่านบอกว่าฉันไปที่ไหนที่นั่นต้องปั่นป่วน เลยเรียกฉันว่าแม่ชีปั่นป่วน พูดแล้วจะหาว่าคุยนะ ขนาดท่านเจ้าคุณยังต้องเกรงใจฉันเพราะฉันเคยแผลงฤทธิ์มาแล้ว โยมแผลงฤทธิ์อย่างไรล่ะ พระคุณทศอยากรู้ ก็คว่ำหม้อข้าวหม้อแกงนะสิ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะ ฉันบอกว่าจะทำแกงมัสมั่นเลี้ยงพระ ท่านเจ้าคุณเกิดพูดไม่เข้าหูฉันเลยคว่ำหม้อข้าวหม้อแกงซะเลย มื้อนั้นพระเกือบจะอดฉันเพล พวกเณรต้องต้มมาม่ามาถวาย ตั้งแต่วันนั้นมา เลยไม่มีใครกล้ามายุ่งกับฉันอีก โยมอยู่มา2 ปีพูดฮินดีได้หรือเปล่า พระรสสุคนถาม พูดไม่ได้หรอกแต่ด่าได้ ด่าไฟแลบเลยเชียวละ แล้วแขกเขาฟังรู้เรื่องหรือ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรู้เรื่องหรือเปล่า รถบัสเล่นมาจวนถึงบริเวณหน้าพระเจดีย์ก็เล่นต่อไปไม่ได้ เพราะมีรถม้าขวางถนนอยู่ บนรถม้ามีแขกพุงพลุย5 คนนั่งหลังคนขับ ม้าตัวเมียผอมๆซึ่งทำหน้าที่ลากรถยืนนิ่งอยู่ คนขับใช้แส้หวดหลังมันก็ไม่ขยับเขยื้อน ผู้โดยสารพุงพลุยก็พากันส่งเสียงฮัดฮัดเพื่อให้มันวิ่ง มันก็ยังคงนิ่งอยู่อย่างนั้น รถราเริ่มติดเพราะมีรถม้าขวางถนนอยู่ แม่ชีดูม้าตัวนั้นสิ ตัวมันผอมแต่ทำไมท้องมันโตผิดปกติอย่างนั้น นางสาวสายใยพูดกับแม่ชีป่วน สงสัยมันคงเป็นโรคพุงโรเหมือนคน พวกแขกบางคนตัวผอมแต่พุงใหญ่ เขาเรียกว่า พวกพุงโรก้นปอดยอดทหารม้าชักปืนช้าแก้ผ้าเร็ว แม่ชีวัย60พูดคำคล้องจองกัน แม่ชีพูดอะไรนะสัปดนไม่เข้าเรื่อง หลวงพ่อวัดดอนเมืองพูดเสียงตำหนิ ขอโทษจ้าหลวงพ่อกลอนมันพาไป แม่ชีป่วนกล่าวคำขอโทษ ครั้นคิดอีกที ที่ถูกว่าสัปดนจึงย้อนว่า คนมันก็สัปดนกันทั้งนั้นแหละถ้าไม่สัปดนท่านจะได้เกิดหรือ พูดแล้วก็ค้อนขวับขวับ หลวงพ่อครับ อย่าไปต่อปากต่อคำกับแกเลยขาดทุนเปล่าๆเชื่อผมเถอะ ท่านพระครูกระซิบบอกหลวงพ่อวัดดอนเมือง จริงของท่านพระครู ขนาดท่านเจ้าคุณยังยอมแกผมว่าผมไม่เอาทองไป ลูกกระเบื้องดีกว่า แล้วท่านจึงนั่งนิ่ง ฉันพูดแทงใจดำใช่ไหมล่ะเงียบไปเลย แม่ชีป่วนได้ทีขี่แพะไล่ เห็นท่านไม่โต้กลับจึงหันไปพูดกับนางสาวสายใยรัก สงสัยม้าตัวนั้นคงเป็นโรคพุงโรแล้วมันไปยืนนิ่งขวางทางชาวบ้านเขาอยู่ทำไม ดูสิ รถราติดกันเป็นแถวเลย พูดแล้วก็โผล่หน้าออกไปตะโกนบอกคนขับรถม้าว่า บาบูตีม้าแกให้วิ่งหน่อยขวางทางชาวบ้านอยู่ได้ เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือแม่ชีพระธวัชท้วง ก็ฉันมาอยู่ตั้ง2 ปีแล้วมันก็น่าจะฟังฉันรู้เรื่อง แม่ชีบอกเหตุผลที่ไม่ได้เป็นทั้งเหตุและผล คนขับรถม้ารู้สึกโกรธม้าของตนยิ่งนักจึงกระหน่ำแส้ลงไปบนหลังของมันอย่างไม่นับ อนิจจา ม้าที่น่าสงสารสะดุ้งนิดหนึ่ง แล้วก็ล้มลงทำให้ผู้โดยสารพุงพลุ้ยทั้ง5 คนหัวขมำไปตามๆกัน รวมทั้งคนขับรถม้าด้วย และแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้น ชีวิตน้อยๆได้ไหลออกมาจากมดลูกของม้าซึ่งนอนหายใจขมแมวขมแมวอยู่กลางถนน คณะผู้แสวงบุญที่เป็นสตรีผ่านการคลอดบุตรมาแล้วแทบจะหลั่งน้ำตาด้วยความสงสาร โถแม่คุณทูลหัว คงจะปวดท้องมากจนวิ่งไม่ไหวน่าสงสารเหลือเกิน นึกแล้วเชียวว่าต้องมีท้องแม่ชีป่วนปรับถ้อยคำได้รวดเร็ว ทั้งที่พูดอยู่หยอกๆว่าม้าเป็นโรคพุงโร อ้าวก็ไหนโยมว่ามันเป็นโรคพุงโรไงล่ะ พระขุนทศอยากจะพูดอย่างนี้หากก็เกิดอาการกลัวปากแม่ชีป่วนจึงไม่พูดออกมา สงสัยจะต้องรอนาน นิมนต์พระคุณเจ้าลงจากรถเดินไปเถอะครับ ญาติโยมด้วย คงไม่เหนื่อยจนเกินไปเพราะจะถึงแล้ว พระเจริญบอกคณะผู้แสวงบุญ เมื่อทุกคนต้องลงเดิน แม่ชีป่วนผู้ซึ่งพระอาจารย์ฉลองเรียกว่าชีปั่นป่วนก็ต้องลงเดินด้วย เมื่อจะผ่านแม่ม้าไป ท่านพระครูใช้เวลา1 นาทีแผ่เมตตาจิตให้มัน ท่านรู้ว่าหากไม่ช่วยมันจะต้องมอดม้วยมรณาเพราะถูกใช้งานหนักเกินกำลัง บวกกับความเจ็บปวดในการคลอดลูก แม้ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียเพราะเสียพลังไปมากท่านก็ต้องยอม แผ่เมตตาเสร็จท่านจึงเดินตามหลวงพ่อวัดดอนเมืองไป รู้สึกเหน็ดเหนื่อยจนแทบจะเดินไม่ไหว หากท่านก็ต้องทน เพราะนั่นเท่ากับว่าท่านได้บำเพ็ญทั้งขันติบารมี และเมตตาบารมีพร้อมๆกัน บรรดาขอทานทั้งเด็กผู้ใหญ่ชายและหญิง เห็นคณะผู้แสวงบุญ มาแต่ไกลก็พากันวิ่งกรูเข้ามาหา พวกที่พิการเดินไม่ได้ก็ใช้วิธีถัดมา ขอทานหนุ่มอายุราว 17-18 ขาพิการมาแต่กำเนิด หากก็ใช้ก้นถัดมาเขาสวมกางเกงขายาวลงมาถึงเข่า เมื่อถัดมาขากางเกงก็ลู่ลงไปกอง บริเวณต้นขา ทำให้เห็นองค์กำเนิดขนาดยาวเกือบศอกห้อยโผล่ออกมา หลวงพ่อวัดดอนเมืองเห็นเช่นนั้นก็พูดกับท่านพระครูด้วยเสียงที่ไม่ดังนักว่า ผมมาอินเดียคราวนี้ทำให้เข้าใจคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะเรื่องที่พระพุทธองค์ ทรงตัดสินชี้ขาดอาบัติปาราชิกท่านจำได้ใช่ไหม เรื่องเป็นอย่างไรครับ สมภารวัดป่ามะม่วงถามเพราะรู้สึกอ่อนเพลียจนไม่อยากรู้ไม่อยากจำ เรื่องอาบัติปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่ง ที่ทรงบัญญัติว่า ภิกษุเสพเมถุนต้องปาราชิก พระสุทินเป็นต้นบัญญัติ ต่อมามีภิกษุวัชชีบุตรชาวกรุงเวสาลีเข้าใจว่าห้ามเฉพาะเสพเมถุนกับมนุษย์ จึงเสพเมถุนกับนางลิง ความทราบถึงพระพุทธเจ้า จึงทรงบัญญัติเพิ่มเติมให้ ชัดขึ้นว่า ห้ามเสพเมถุนแม้ในสัตว์เดรัจฉาน ภิกษุเสพเมถุนขาดจากความเป็นภิกษุแล้ว ภายหลังขอเข้าอุปสมบทอีก พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไม่ให้อุปสมบทแก่ผู้ เป็นเช่นนั้น ในวินีตวัตถุแห่งสิกขาบทนี้แสดงว่า ภิกษุหลังอ่อนปรารถนาจะเสพเมถุน ก้มลงอมองค์กำเนิดหรือมีองค์กำเนิดยาวสอดเข้าไปในทวารหนัก ย่อมต้องอาบัติปาราชิกเหมือนกัน เมื่อก่อนผมยังสงสัยว่าจะเป็นไปได้หรือ ครั้นพอมาแดนพุทธภูมิ ผมจึงได้ประจักษ์ชัดแล้วว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนล้วนเป็นสัจธรรม ภิกษุสูงวัยพูดด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้น เมื่อได้มาเห็นของจริง
යෝ වද තං පාවරෝ මානුජේසු සක්්‍ය මුනි භගවා කාත කිච්චෝ පාරගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.